สวัสดีครับ พี่ๆน้องๆเพื่อนๆ พบกับป๋องแม็คโครซิ่งนะครับ วันนี้จะพามาดู คูโบต้า คุณปู่ น่าจะเป็นรุ่นแรกครับ ที่ทางคูโบต้าผลิตขึ้นมาน่าจะเป็นตัวแรก ดูตัวเดินครับ ตัวนี้ยังเก่ามาก ตัวนี้น่าจะเป็นคนโทน ลูกหมากครับ น่าจะเป็นคนโทนลูกหมาก ถ้าเป็นรุ่นเก่า น่าจะเป็นสามสิบ ตัวแรกนะครับ คูโบต้า ผมมองดูแล้วหน้าเขาน่าจะเปลี่ยนหม้อน้ำใหม่ครับ เปลี่ยนหม้อน้ำใหม่ เครื่องเก่าเครื่องของมันเลยครับของคูโบต้า นี่ปล่อยจนหญ้าขึ้นเลยครับ ที่จอดทิ้งไว้จนหญ้าขึ้นไปหมดแล้ว ตัวแรกเลยครับ ผมว่าน่าจะจอดทิ้งไว้น่าจะ เป็นปีแล้วครับ ขึ้นมาดูหน้าจอกันครับว่าจะเป็นยังไง นี่ หน้าจอ ตัวนี้ได้สองหมื่น ห้าพัน สองหมื่น สองพัน ห้าร้อยแปดสิบแปดชั่วโมงครับ นี่เครื่องมันครับหญ้าขึ้นแล้ว นี่ เบาะนั่ง ผมจะไปดูตัวใหม่พาไปดูตัวใหม่ครับว่าจะเป็นยังไงนี่ผมพามาดูตัวเก่าก่อนครับ นี่เป็นรุ่นแรก ปล่อยจนหญ้าขึ้นแล้วไปเลยครับจะพาไปดูตัว ตัวใหม่ล่าสุดเป็นของผมเองครับของตัวแก่ผมผมมารับจ้างครับ นี่ครับ พี่เพื่อนๆว่าไงบ้างครับ นี่ตัวใหม่ คูโบต้าเขาผลิตตัวใหม่มาครับ โอ้มาทำงานรายวันเหมือนเดิม เจ้า เค เอ็กซ์ เก้าหนึ่งขีดสาม ผมจะพามาดูเครื่องครับ นี่เครื่อง ของตัวใหม่ น่าจะปีสองพันสิบเก้าครับตัวนี้ ยังใหม่เลยครับ เพิ่งจะซื้อมาได้ปี หนึ่งปี นี่ตัวเดิน ตัวนี้ เปลี่ยนมาเป็นเป็นเฟียงคู่เฟียง หน้าข้างในน่าจะเป็นเฟียงคู่ครับ เฟียงสามตัวคู่กัน ปั๊มเป็นปั๊มนิ้วครับ นี่ control เป็น control น้ำมันแล้ว แตกต่างกันเยอะไหมครับ นี่หน้าจอของเรา ผมจะให้มาดูกี่ชั่วโมงแล้ว นี่ หนึ่งพัน สี่ร้อย กับอีก หกชั่วโมงครับ นี่ แล้วก็มีลายแยก มีลายแยก แยกกดนี่เป็นแยกน้ำมันแยกไฟฟ้าเลยครับเนี่ยกดที่ control ได้เลย แล้วก็กดที่หน้าจออีก หน้าจออีกปุ่มหนึ่ง วันนี้ผมมาตักดินเข้าในคานนะครับ จ้างเป็นรายวัน ตอนนี้ก็รอเฮียคุก ยังไม่มาเลยครับ ก็เลยมาเห็นเจ้าคุณปู่ ก็เลยถ่ายให้ดูเปรียบเทียบดูว่า คูโบต้าเขาผลิตมา พัฒนามาถึงไหนแล้ว นี่ครับตัวล่าสุด ก็ทำงานดี ไว ก็ประหยัดน้ำมันด้วยนะครับ นี่ผมก็มาปรับเป็นบ้านเช่าห้องเช่าครับ สิบห้อง เขาบอกว่าสองวัน ตอนนี้ผมก็ปรับเสร็จหมดแล้ว คานสอง คานที่สองปรับเสร็จหมดแล้ว เดี๋ยวได้คานที่สามข้างในที่มีทางแซก รอเขาต่อท่ออยู่ครับตรงนี้ ต่อท่อก็ น่าจะเสร็จประมาณสักบ่ายสองโมงได้ครับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมาก ถ่ายแตกต่าง ให้ดูว่าตัวใหม่กับตัวเก่า เพราะว่าคูโบต้าเขาผลิตมาใหม่ มีลายยุงลายแยกอะไรให้เรียบร้อย คอนโทรลน้ำมัน ระบบไฟฟ้า ครบก็ผมขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ